Suan Paruj Thai Cuisine เป็นอาหารไทยอร่อยมากเป็นอาหารไทยในตำนานแรงบันดาลใจของเขาที่ตั้งชื่อร้านและบรรยากาศเลิศมากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ในพระไตรปิฎกเรามาคุยกับเจ้าของร้านคุณพลพีธนโชติวัชรวิทย์พลจ๋าสวัสดีนะจ๊ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีคร
เดินัเข้ามามันรู้สึกโอ้โหมันโล่งมากอยากให้คุณพลเล่าให้เราฟังอาหารไทย
บ
Suan Paruj Thai Cuisine วิภาวดีแปดเป็นยังไงจ๊ะ
ก็ขออนุญาตนำเสนอเมนูที่เรียกง่ายๆว่ามาทุกโต๊ะต้องสั่งแน่นอนนะครับผมเริ่มจากเมนูแรกเลยนะครับผมจะเป็นเซตแซงว่ากุ้งแม่น้ำนะครับผม
จ้ะ ค่ะ สวยไหมนี่เซ็ตแซงว่ากุ้งแม่น้ำมาจัดเต็มมาก
เซตนี้นะครับมีกุ้งแม่น้ำเผานะครับจะทานคู่กับน้ำยำแซงว่าด้วยก็ได้นะครับผมแล้วก็เราเพิ่มในส่วนของน้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้ด้วยน้ำยำแซงว่าตัวนี้นะครับยังสามารถทานควบคู่กันกับปลาดุกฟูแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของแตงโมปลาแห้งจะได้อรรถรสแล้วก็อร่อยแน่นอนครับผม
ค่ะ ใช่ใช่ ขอบอกเลยชื่นใจอร่อยสมจริงสมจังเมนูที่สองจ้ะ
แกงรันจวนครับจะเป็นแกงเนื้อนะครับเป็นเนื้อนำเข้าจากออสเตรเลียกะปิที่เราใช้เนี่ยครับจากสมุทรสาครนะครับผมแล้วก็แน่นอนว่ายังมีส่วนของสมุนไพรรับรองตัวนี้ถ้าได้ทานนะเข้มข้นถึงพริกถึงขิงแน่นอนครับผม
อืม ขนาดยังไม่ได้ทานกลิ่นมาแล้วสมชื่อไปอีกหนึ่งเมนูสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ในพระไตรปิฎกสิจ๊ะ
ชมสวนปารุจนะครับเมนู signature ของทางร้านนะครับผมตัวเนื้อของเขาเนี่ยครับผมจะเป็นเนื้อปลากายนะครับผมยัดไส้กุ้งทานควบคู่กับหมี่กรอบแล้วก็เป็นผักเครื่องเคียง
ค่ะ ค่ะ อืม ข้างล่างเป็นหมี่กรอบทำเป็นเหมือนก้อนเมฆแล้วก็ทานกับน้ำมะขามเคี่ยวจนแบบเป็นคาราเมลไปแกงเขียวหวานปลากายไข่เค็มสิจ๊ะ
เครื่องแกงของเราอะนะครับเราตำเองเนื้อปลากายเนี่ยก็จะเป็นปลากาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ยัดไส้ด้วยไข่เค็ม
ค่ะ ไม่ใช่ปลากายธรรมดาเป็นแกงเขียวหวานปลากายยัดไส้ไข่เค็มไปเมนูต่อจ้า
ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนเสิร์ฟคู่กับน้ำมะพร้าวครับผม
ค่ะ นี่มากันทั้งเซต
เรียกง่ายๆว่ายกมาทั้งทะเลครับไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปลา
ค่ะ ค่ะ
เครื่องแกงที่เราตำเองรสชาติไม่เหมือนที่ไหนแน่นอนครับ
อืมเมนูนี้ก็แนะนำนะคะเพราะว่านี่ยกทะเลมาทั้งหมดมาอยู่ในลูกมะพร้าวของหวานมีอะไรจ๊ะ
อยากจะขอแนะนำเป็นบัวลอยไข่หวานหอมกลิ่นอบควันเทียนหน่อยๆ
อืมอันนี้คือสำคัญมากเลยบัวลอยไข่หวานคือตัวบัวลอยแป้งต้องนุ่มจริงนะคะเอาละร้านเราเปิดกี่โมง
ใช่ครับผม ครับร้านเราเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าถึงสามทุ่มนะครับหยุดทุกวันจันทร์ครับผม
ค่ะ จ้ะ ค่ะเป็นอาหารไทยในตำนานสมมากกับความเป็นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ในพระไตรปิฎกรีการันตีให้ Suan Paruj Thai Cuisine เป็นอร่อย เลิศ